สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราไปทำน้ำพริกกันใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะน้ำพริกแมงดาภูเขา
น้ำพริกแมงดา แทนแทนแทน น้ำพริกแมงดา
เก็บมาเผื่อแกงนี่ด้วยนะ
แต่เรามี มีเอ้ย อะไรนะ
น้ำย่านางจะตำซุปหน่อไม้
เออยานางซุปหน่อไม้
อันนี้น้ำย่านางจะแกงเปิด
น้ำยานางซุปหน่อไม้ แกงเปิด
นี่ค่ะแมงดาย่าง
แมงดาย่าง ปลาย่าง
โอ้โหนี่พริก
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้โหแมงดา
เจ็ดตัว
กี่ตัว
เจ็ดตัวหนูนับ
เจ็ดตัวค่ะ
เจ็ดตัวค่ะ
นี่ก็เลย
หอม หอมหอมกระเทียม
หอมกระเทียมโอ้แกง
หอมกระเทียมย่าง
ระวังโทรศัพท์ตกลงไปเลย
หอมกระเทียมย่าง อ๋อนี่คือ
จะซุปหน่อไม้
ซุปเหรอ
อืมมันจะแกง
ซุปหน่อไม้สดเนาะไม่ใช่หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ต้มต้มแกงเปิดอันนี้ต้มแล้วจะแกงนี่ไง
อืม
เนี่ยเนี่ย
อันนี้พวกครัว
โอ้เนี่ย
พ่อครัว
ใส่
นี่ไง
อันนี้แม่ครัว
อันนี้ต้มเสร็จแล้ว
อร่อย ต้มเสร็จแล้วอร่อย
อันนี้แม่ครัว
ไหนละ ไหนคนไหนลองเทสสิไหนลองชิม
เนี่ย
แต่เล็กชิม
เนี่ยชิมอร่อย นี่ต้มหน่อไม้จะต้มแกงไม่ไม่ขมแล้ว
มันไม่ขมเลยยังมันหายขมยัง จืดยังลูก
อร่อยค่ะ
มันไม่ขมแล้วใช่ปะ
ไม่ขมแล้ว
ไม่ขมแล้ว
พอต้มจืดแล้วอร่อยแล้ว เพื่อพร้อมแกง เพื่อพร้อมแกงค่ะ
ยกนิ้วให้ยกนิ้วให้ เป็นตะอ่อนแท้
อ่อนนิ่มพอต้มใส่น้ำเกลือก่อนแช่น้ำเกลือ เห็นไหม เนี่ยกินกับน้ำพริก
ไม่หวานดิออกหวาน
อืมอร่อย หน่อไม้สดจาก
ต้มใส่เห็ดด้วยเหรอมีเห็ดไหม
มีนี่ไงเอาออกมาให้แล้วนี่ไงแกงใส่เห็ด ใส่บวบ
ให้ดูเห็ดดูเห็ดดู
นี่ไง
ใส่เห็ดให้ดูหน่อยมีอะไรบ้างเทเทกับอะไรบ้างเอ้า
เห็ด
เห็ดเขาต้มไว้เหรอ
ลวกไว้เพราะว่าซื้อเข้ามาลวกไว้ต้องลวกไว้ก่อนไม่ว่าพร้อมแกง
เอาเห็ดที่ลวกไว้ เอาเห็ดที่ลวกไว้แล้ว
อืม เนี่ยไม่ค่ะนี่ ชิคเก้นแกงเปิด
วันนี้เราทำแกงเปอะหน่อไม้ใส่เห็ด
ใส่บวบใส่นี่บวบ
มันมีบวบ
เก็บจากสวนทั้งนั้น
บวบเก็บจากสวนแล้วก็มี
ของสวน
เห็ดที่ลวกไว้
บวบ
อันนี้แกะบวบ แกะบวบ เอาบวบเอามาใส่
มีดเราไปไหนวะมีดเราไป
อือหือ
ในสวนแล้วนั่นแหละ
อันนี้ใช่ผักติ้วไหม
เขาเรียกผักไออะไรนะ
ติ้ว
ใช่ผักติ้วไหม
ไม่ใช่ผักผักไม่ใช่ไม่ใช่ผักติ้วเขาเรียกผักอะไรไม่รู้เนี่ย
แต่ไม่ใช่ผักติ้วเหรอ
เอาแบบ
ผักติ้วมีผักติ้วก็มี
อันนี้ไหม
กินดูกินได้มันเปรี้ยวๆเลย
แกวัว
อ๋อมีบวบ
เนี่ยเห็ด
อืมเห็ด เห็ดเราต้องลวกน้ำเกลือไว้ก่อน
ลวกน้ำเกลือไว้ พอระวัง
ที่เขาบัว
อืมมีบวบด้วย
บวบก็ต้องปอกให้เป็น ข่าตะไคร้ ข่าปลาเกลือแล้ว
นี่วันนี้ยอดอะไรนะ
ผัดมันปู
อ๋อผัดมันปู
เออ
ผมก็ว่าอยู่ผมกินแล้วผมไม่รู้รสชาติ
มันเป็นมันปูมันจะมันมัน
ตอนแรกเขาจะว่ามันคือผักติ้วแต่รสชาติไม่ใช่
แม่ผัดมันปู อันนี้ต้องเอาน้ำร้อนลวกใส่กระชอนทุบใส่
ลวกอีกรอบหนึ่งเหรอ
เพราะว่าใส่ตู้เย็นได้ไหม อืมมะกรูด แก้วน้ำกินต้องเก็บไม่วางไว้ตรงนี้ซักเอา ยังไง
ครัวหลังบ้าน
เห็นจะแกงหม้อนั้นเลยเหรอ
ที่แกงหม้อนี่ไง
หม้อนี้พอไหม
หม้อนั้นนี่จะย่างใช่ไหม
มันเยอะไปเปล่า
ก็ครึ่งหม้อสิ
เออแกงแค่พอกินน่ะ
อันนั้น
แล้วแกงใครจะตักพงอ่ะจะตักกลับบ้านไหมล่ะ
อัน ต้ม
ไม่เอามันไม่มีตู้เย็น
ต้มเย็นต้มต้มไว้แบบทำเป็นไว้กินวันหลังก็ได้เนาะต้มใส่ใบยะนางไว้เฉยๆใช่ไหมอันนั้น
ไม่มีตู้เย็นนะ
อันนี้จะต้มใส่ใบยะนางแต่แกงเปิดไม่ต้องทำทั้งหม้อ
อ๋อใช่มันใหญ่ไป
ตักไปได้ไปต้มไปตัก
เออ
มันใหญ่ไป
เออนี่ก็ไปตักใส่เลย
อ่าน้ำต้มได้แล้วเราไปตักมาแกงได้
เออเออตักแกงได้
เพราะว่า หรือฮะ
ปลาที่ย่างใช่ไหม
แล้วแต่อยากกินแบบไหนอยากกินต้มหรือกินย่าง
<laughs> เอ้า ปลาเขามาส่งเขาไม่ทำมาให้บ่
ทำมาแล้วแต่เราต้องเก็บความ
ทำแล้วเราเก็บ
อ๋อทำบางอย่าง
สะอาดอีกที
อืม
ให้จับไปให้มัน
เอาสูตรมันละเอาเอาทางใบมันนะลูก
ทางไหนที่มันไม่
ไม่มันจะทำให้
หมู
หนูจะไปจับ
ขา
มาทางใบมันไหนก็
ปลาเยอะมากวันนี้
จริงสิเออ ทางใบ
กินกันจนฉลาด กินกันจนฉลาด ในปลากระโห้สรุปคืออันนี้บ่
เนี่ย
ใหญ่จริง
ลูกกระโห้ ปลากระโห้มันใหญ่ได้ห้าหกสิบโล
หนูอย่าไปเล่นสิลูกหนูไม่เอาแม่ไม่เล่น
เหม็นข้าวที่บ้าน
ไม่เล่นไม่เล่น
มาทำแทนพ่อเร็ว
ทำแย่งปลา ทำปิ้งปลา
ถ้าแกงหม้อเดี๋ยวหาเห็ดกินไม่เจอเห็ดน้อย
เนี่ยตักไปก่อน
<laughs> อะไร
ใส่แล้วตักไป
เออ
เดี๋ยวน้ำมาใส่เพิ่ม
เมื่อกี้คือน้ำเขียวๆใบยะนางนะ
ยานางคั้น
ต้มเสร็จแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่ เยอะไปไหม
ก็จะต้มไม่หมดนี่แหละแบ่งค่อยไปแบ่งแกง
ไม่ไม่ทำต้มจืดเหรอต้มต้มอย่างนี้หมด
เอาบ่
ไม่เอาต้มหมดเลย
เลยใช่ไหมอ่าโอเค
เพราะว่ามันกินชอบกินกับน้ำพริกกันไม่ค่อยชอบกิน
เหมือนต้มทำ
ถ้าต้มจืดก็ต้มหั่นแบบที่เราหั่น
เหมือนที่ตลาดไอ้ ร้านเล็กหญิงเนี่ยที่เขาทำขาย เขาต้มใส่ใบยะนางไว้
พอแล้วลูกเอาจานมาใส่
ใช่ ของเรามันหวานกว่าเราของเรามันสด
พอแล้วนะยายเพนโอ้ยไอตัวนี้ไหม้ไปเลยเนี่ย
พอแล้ว
ไหม้ก็ไม่มีให้กินแล้ว
เดี๋ยวน้ำเพิ่มให้เต็มหม้อแล้วก็ล้วง จะเอาแกงแค่ไหนเอาหม้อแค่นั้นแกงเห็ดก็หน่อไม้ใส่หน่อยก็เป็นแกงเปิดแล้ว
เสื้อมีไปไหน
ฮะ
เสื้อมีไปไหน
ถอดเสื้อใส่อ้วน ถอดเสื้อใส่เลยของแท้ว่ะ
ของแท้ของแท้ ปิดคลิปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายว่า